สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะคะมื้อนี้สรรหามาฝากสิพาพี่น้องมาเบิ่งลายซิ่นลายหมี่ใหญ่ ซิ่นลายโบราณ ลายนี้นะคะ เฮามาหารายละเอียด หรือว่าเฮามาหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เพื่อจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับมือใหม่นะคะ จากลายนี้นะคะ ว่ามันมีรายละเอียดแบบใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
เกล็ดหมี่ เกล็ดหมี่ มีหัวนี่มีเป็นเกล็ดสี่สอดนะคะพี่น้อง เป็นเกล็ดสี่สอด เกล็ดสี่สอดมันเป็นแบบใด เฮามาเบิ่งเกล็ดหมี่นะคะพี่น้อง มาดูเกล็ดหมี่ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับมือใหม่ สรรหามาฝากสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ นี่คำว่าเกล็ด เกล็ดหมี่นะคะพี่น้อง นี่คือเกล็ดหมี่เนาะ เกล็ดหมี่ แต่ละเกล็ด นี่มันที่มันเทินๆกันขึ้นเนี่ยพี่น้อง ลดหลั่นกันไปนี่ เกล็ด นี่เกล็ดหนึ่งเนาะ นี่เกล็ดหนึ่งตรงปลายนี้นะคะ นี่เกล็ดหนึ่ง เกล็ดสอง นี่อีกเกล็ดหนึ่ง นี่ก็อีกเกล็ดหนึ่ง เกล็ดหนึ่ง เกล็ดหนึ่ง นี่นะคะ เป็น เนี่ย ซ้อนๆ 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 เรียงๆกันขึ้นแบบนี้นะคะ เอิ้นว่าเกล็ดหนึ่ง อันนี้ ไปที่นี่เกล็ดหมี่ มันมีได้ หลายเกล็ดนะคะ บางคนก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มันจะมีเกล็ดสองสอด เกล็ดหกสอดยังมีนะคะ เกล็ดหกสอด เกล็ดแปดสอด แต่ว่าที่นิยมกันก็คือเกล็ดสี่สอดเนาะ คือหมี่หัวนี่ก็สี่สอด ส่วนมากจะเป็นสี่สอดเนาะ นอกจากเส้นไหมเส้นด้ายสิใหญ่อีหลีเพิ่นจั่งค่อยเฮ็ดสองสอดนะคะ บางคนเพิ่นก็มักสองสอดนะคะ อันนี้สี่สอด คำว่าสอดก็คือ นี่นะคะ ภายในเกล็ดนี่มันจะมีสี่เส้นไหมสี่เส้นนะคะ ต่อเกล็ดหนึ่ง สี่เส้นต่อเกล็ดหนึ่ง พอได้ครบสี่เส้นแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเกล็ดหนึ่งไปจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นเกล็ดสี่สอด แต่ว่าถ้าเป็นเกล็ดสองสอดก็คือ เพิ่นก็จะแล่นหลบไปหลบมา ต่ำหลบไปหลบมา สองสอดก็จะครบหนึ่งเกล็ดนะคะ อันนี้ก็เกล็ดสี่สอด แล่นหลบไปหลบมาสี่เทื่อก็จะเป็นเกล็ดหนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเกล็ดใหม่นะคะ
ซึ่งการออกของเกล็ดแต่ละเกล็ดของหัวหมี่นะคะ ของหมี่เนาะ มันก็จะออกตามที่เพิ่นค้นไว้นะคะ แล้วก็เพิ่นมัดไว้ เพิ่นมัดไว้ มันก็จะออกตามนั้นนะคะ ตอนเฮาต่ำนี่ก็คือต่ำไปตามที่เพิ่นออกแบบไว้นะคะ บ่สามารถต่ำไปตามใจเจ้าของตอนต่ำได้นะคะ มาเบิ่งลายนี่นะคะ อันนี้ก็คือลายต้นกระทูบนะคะ ออกแบบวิถีชาวบ้านเนาะ ดั้งเดิม เวลาออกพรรษานะคะออกพรรษาเพิ่นก็จะนำ
ลายนี้ก็เป็นลายดั้งเดิมลายโบราณนะคะ ต้นกระทูบก็คือเวลา
ธูปมามัดเป็นให้เป็นต้นนะคะ ให้เป็นต้นเพื่อจะจุดบูชา ตามวิถีของชาวอีสาน
เพิ่นจะมัดเอาตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้เนาะ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็มามัดเอาตรงนี้ มาถึงตรงนี้พอแล้วนี่33ลำนี่พี่น้อง นี่คือ33ลำนะคะ33ลำ แต่ว่าลายมันนี่จะครบ จะเต็มลายนี่ก็คือคูณ2เข้าไปเลยนะคะ คูณ2เข้าไป33ก็คือ66 66เกตเต็มลาย เดี๋ยวมานับเบิ่ง นี่นะคะ ที่ว่าเขาลายใหญ่เนาะเป็นลายใหญ่นี่ มัด33ลำนะคะ เริ่มจากตรงนี้เนาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ มัด33ลำแล้วนี้มานี่มันจะหอด33ลำ มันจะเป็น33ลำ แล้ว33อีกครึ่งหนึ่งนะคะ เรามัดอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็คือตอนเรากลับมันก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็จะ ไปตรงนี้ขึ้นไปนี่เป็น66 66เกต66ลำนะคะ66เกต66ลำ อันนี้ก็คือกันนะคะ ลายเดียวกันนะคะ ลายเดียวกัน66เกต66ลำ แต่ว่าเวลาเฮามัดเอา33ลำครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแต่มันไปกับ ในมันเป็นขบวนการในการตอนค้นนะพี่น้องมันกลับเทื่อละเส้นไปเทื่อละเส้นแล้วก็กลับเทื่อละเส้นมันก็จะมาประกบกันประกบกัน กันประกบกันไปเรื่อยๆประกบกันไปเรื่อยๆมันก็จะเต็มลายเองนะคะ มันก็สิ เต็มลายเองนะคะ พี่น้อง ตามแบบ นำเอาตามแบบนะคะ ส่วนอีตัวนี้เป็นลายทึบๆอย่างนี้นะคะ ลายทึบๆอย่างนี้ก็คือเพิ่นอยากให้ทึบเพิ่นอยากให้ทึบเพิ่นก็1 2 3 3เกต3เกต3เกตก็จะเป็นลายทึบ ถ้าเกตเดียวเลี้ยงกันขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกายกันขึ้นแบบนี้ นี่นะคะ ลายนี้ก็สวยสวยไปอีกแบบนะคะ ลายใหญ่นะคะ นี่นะคะก็คือเกตสี่สอดเด้อพี่น้อง เต็มสี่สอดแล้วนี่ สอดต่อไปเกตต่อไปก็สิเลี้ยงกันขึ้น กายเทินๆกันขึ้นแบบนี้นะคะลดลั่นกันไปนะคะ ตามลายของเขานะคะ เต็มเกตสี่สอดแล้วก็สิเปลี่ยนเป็นเกตใหม่ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกตสองสอดมันก็สิเลี้ยวกว่านี้นะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่า อันนี้เพิ่นก็ใส่ เกตซ้ำกันนะคะ พี่น้อง เขาเอิ้นอีหยังลายหนึ่งก็เพิ่นก็สิใส่ สองเกตอันนี้อยู่ในนี่ประมาณสองเกตสองเกตสามเกตน้อยเกตนี้นะคะจังค่อยสิเป็นลดหลั่นกันมาแบบนี้ ถ้ามันซ้ำกันมันก็จะเป็นลายทึบๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันต่อกันเกล็ดต่อเกล็ดมันก็จะเป็นลดหลั่นกันมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็คือเพิ่นใส่สองเกล็ด สามเกล็ด อยู่ในลายหม่องเดียวกันนะคะ มันจึงเป็นลายทึบ นี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ผู้ออกแบบคือเก่านะคะพี่น้อง แล้วแต่คนมัดคนออกแบบเนาะ นี่หัวนี้บ่มีเกล็ดสีขาวนะคะ ก็คือย้อมเหลือง ย้อมเหลืองแล้วก็มาข้น ข้นแล้วก็โอบเอาเหลืองไว้ มัดเอาเหลืองไว้ แล้วก็มาโอบแดง โอบแดงแล้วก็สิลงสี สีนี่นะคะ สีม่วง สีม่วง สีม่วงดอกรัก สีม่วงดอกรักนี้นะคะ เป็นสีม่วง เป็นสีม่วง แล้วก็ตำออกมาได้ประมาณนี้นะคะ มีสองสีนะคะ มีสองสี สามสีกับสีพื้นเนาะ มาตำใส่กับสีดำ ก็จะออกมาได้แบบนี้ ก็จะออกทางเครือหน่อยนึงนะคะ ออกทางเครือหน่อยนึง เพราะว่าเครือมันหนาเนาะ เครือมันเส้นใหญ่ค่ะ เราก็มาเก็บรายละเอียดจากลายนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเบิ่งเทคนิคของลายนี้ นี่ เพิ่นก็จะมาโอบเอาแดง แดงแบบนี้นะ โอบเอาสีแดงแบบนี้ มัดให้ทึบ มัดแดงให้ทึบ อันนี้ก็มัดเหลืองให้ทึบ มัดเหลืองให้ทึบ แล้วก็มามัดแดงให้ทึบเพื่อสลับกันนะคะ อยากได้ทึบก็คือลายๆเกล็ด ลายๆเกล็ดเรียงกันนะคะ สามเกล็ด สี่เกล็ด ห้าเกล็ดเรียงกันไปก็ว่ากันไป แล้วแต่ผู้ออกแบบนะคะ แล้วแต่ผู้ออกแบบ อันลายนี้ก็จะเป็นลายประมาณต้นกระทูบนะคะ ต้นธูปเวลาออกพรรษา นี่จินตนาการจากชาวบ้านนะคะ ตามกิจกรรมของชาวบ้านนะคะ จะนำมาฝากเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ
ก็หวังว่าพี่น้องคือสิได้รับรายละเอียดนะคะ รายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากลายนี้นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะ เอามาแชร์สู่พี่น้องเบิ่ง มือใหม่หรือว่าผู้ที่อยากรู้เนาะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับสรรหามาฝากด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้อง ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีจ้า